อุบัติเหตุเจ็ตสกีของนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังที่ไปชนกับเรือของชาวบ้านและทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาเพราะจากการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเรื่องของเจ็ตสกีราคาเจ็ดล้านนะคะมีเอกสารหลุดออกมาบอกเจ็ตสกีเนี่ยเจ้าของเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งแต่ตัวของ
ครับ อืม อืม ครับ
คิวพี ที่มาขับขี่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเวลาคนจะขี่เจ็ตสกีไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากจะขี่ก็เอามาขี่ได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ยังต้องมีใบขับขี่เลย
อืม
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบเห็นบอกว่า คิวพี หรือว่าชินดนัยเองก็ไม่มีใบอนุญาตที่เขาเรียกว่าไอ้ใบในท้ายนี้ด้วยปมที่ตั้งเอาไว้เรื่องแรกคือขับเร็วไหม
อืม
เพราะในวินาทีนั้น คิวพี บอกมันมืดพี่มองอะไรไม่เห็นเลยล่าสุดวันนี้อมรินทร์ทีวีได้หลักฐานมาจากชาวบ้านที่ตอนนั้นเนี่ยเขาถ่ายภาพเอาไว้ช่วงเย็นๆพระอาทิตย์กำลังตกค่ะเจ็ตสกีที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาสองลำที่ขี่กันมาหนึ่งลำคือ คิวพี แล้วก็เพื่อนประเด็นที่สองที่วันนี้เพจ Red Score ได้หลักฐานมาคือภาพนิ่งของ คิวพี ตอนนั้นเองเนี่ยนั่งอยู่เป็นภาพนิ่งนะคะแต่ถ่ายเอาไว้น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยถ่ายช่วงก่อนที่จะขี่มาตรงบริเวณตรงนี้แล้วมาเกิดเหตุในมือเหมือนถืออะไรบางอย่างอยู่ในลักษณะคล้ายกับกระป๋องก็เป็นกระป๋องเครื่องดื่มแต่เครื่องดื่มนี้มีแอลกอฮอล์ไหมทีมข่าวอมรินทร์ทีวีต่อสายไปคุยกับ
อืม
คิวพี เจ้าตัวเห็นบอกว่าวันนี้ตำรวจนำตัวไปตรวจแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ครับ
คิวพี ยืนยันว่าภาพที่เห็นเป็นเครื่องดื่ม แต่ผมไม่ได้เมาเพราะตอนนั้นดื่มแค่จิ๊บจิ๊บ แล้วก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารช่วงค่ำแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นในมือเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
นี่ แล้วพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ขึ้นมาเป็นแค่ศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไปเลย แต่เจ้าตัวยอมรับผมแค่จิบๆไปเท่านั้นเอง แต่มันไม่ได้มีกระหัดกินถึงขั้นมึนเมา
ล่าสุดได้คุยกับคุณพรทวีคุณพรทวีบอกว่าเรื่องที่บอกมูลค่าเรือเจ็ดล้านไม่เป็นความจริง
อืม
เรือลำนี้เจ็ดแสนเรือลำนี้เป็นเรือส่วนบุคคลเพราะถ้าเกิดว่าเจ้าของคือคุณพรทวีเอาเรือให้กับ คิวพี ที่ไปขับขี่เจ็ตสกีโดยที่ คิวพี ไม่มีใบอนุญาตเขาจะต้องมีความผิดด้วยไหมคุณพรทวีบอกไม่ใช่ผมไม่ได้ให้เช่าแต่ คิวพี เป็นหลานชายแท้ๆของผมปกติแล้วคนในครอบครัวค่ะจะพากันออกไปขี่เจ็ตสกีเล่นในน้ำแบบนี้เป็นประจำน้องเองก็เป็นคนที่มีความชำนาญมากแล้วก่อนหน้านี้เท่าที่เคยเห็นคือน้องก็ไม่ได้ขับเร็ว
เรือเรือเราถูกต้องทุกอย่างพี่เขา
แล้วไอ้ตัวเลขที่ระบุไว้เจ็ดล้านนี่สรุปถึงไม่ถึงครับ
อะไรเจ็ดล้านพี่
หมายถึงลำตัวมูลค่าเรือครับ
สามสี่แสนบาทเอง
อ๋อไม่ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่มีครับเรือ
แล้วเรือนี่คือน้องเอ่อมาเช่าหรือว่ายังไงครับ
แต่เขาที่ให้ข้อมูลไว้หมดแล้วนะ
อืม นิดเดียวพี่นิดเดียวเป็นเป็นเป็นญาติกับอ๋อหลานใช่ไหมน้องออกมาเขาบอกไหมว่าออกมาทำอะไร
ไม่ให้เช่า เป็นหลานผมหลานผมเลย ออกมากันหมดนะครับออกกันหมดพูด
อืม
ครับออกมากันหมด
กี่คนครับพี่เมื่อวานที่ไปกัน
สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนนะครับไปทำอะไรกันนะครับพี่
กินข้าวครับกินข้าวก็ขับเรือมาปกติก็กินข้าวบนเทียนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วปกติน้องเคยขับบ่อยไหมครับ
โอ้เขาขับบ่อย
ขับบ่อยก็ถือว่ามีมีมีความชำนาญ
ขับขับเก่งครับ ประสบการณ์สูงครับ
คุณพ่อของน้องคิวพีเองก็ เบื้องต้นก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเจ้าตัวเองก็บอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เพราะมันสองศพนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าขอโทษในส่วนของครอบครัวคุณลุงประยูรคนขับเรือแล้วก็ในส่วนของคุณปริชัดคนตายอีกคนหนึ่งด้วยเพราะทั้งคู่เองไม่ได้เป็นเรืออะไรนะฮะเขาบอกว่าคุณปริชัดเองเนี่ยขอให้ทางด้านของคุณลุงประยูรพาข้ามฟากมาหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวจะไปทำธุระแล้วเจ้าตัวก็ไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะขณะนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวรอให้ตำรวจเป็นคนชี้แจงก็แล้วกัน
ร้านอาหารกันเสร็จก็ กำลังออกจากร้านอาหารก็เด็กก็ออกมาก่อนก่อนกันผมก็เลยกำลังจะเร่งตามมา
ครับ อ่าครับ
ก็พอพอเลี้ยวโค้งน้ำมาก็ ก็ชนแล้ว
อ๋อคือมันจังหวะที่ชนคือหลุดโค้งน้ำมา
หลุดโค้งน้ำมาก็หลุดโค้งน้ำตรงร้านอาหารเลยมาหน่อยหนึ่ง
ครับ หลังจากเนี้ยครับมีการได้พูดคุยกับทางฝั่งของคู่กรณี
ก็ก็เดี๋ยวเย็นนี้ครับก็ตอนนี้อาจจะจะเข้า ทำเกี่ยวกับทางคดีอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ก็ถึงจะต้องไป
อ่าครับ
ดู คนเจ็บผู้เสียหายถ้า มันเลือกได้ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นหรอกครับเพราะว่า ทุกทุกคนทุกฝ่ายก็ได้ผลกระทบกันหมด
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย